Good morning สวัสดีเช้าวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะครับ วันนี้มื้อสันวันดีครับ ตื่นแต่เช้า ตอนนี้ตีห้านิดๆนะครับอาดโด ตื่นแล้วปะโด มา พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเช้า กินกาแฟนะครับวันนี้ สุดยอดเลยครับ Good morning Good morning ตื่นเช้านะครับ นอนตั้งแต่สี่ทุ่มเมื่อคืน ห้าทุ่มหกทุ่มตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้า หกชั่วโมงละเจ็ดชั่วโมง อันนี้มื้อสันวันดีเด้อพี่น้องเด้อ มาร่วมบุญนำกันเด้อ สวัสดียามเช้านะครับ Good morning
Morning sir.
สุดยอดเลยเช้าวันนี้ บรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องครับ พ่ออชิตะนอนไหนเนาะ Morning Morning สวัสดียามเช้า กินกาแฟกันหรือยังเนาะ พี่น้อง กินกาแฟยังป๋า โอ้โห ทั้งขาวทั้งดำวิ่งว่อนเลยนะ ตอนเช้านี่นะ Morning Morning ตื่นเช้ากินกาแฟ สวัสดียามเช้าทุกคน ไปตื่นแต่ตีสี่ครึ่ง
ตีสี่เด้อ
หนึ่งสอง อ่าสุดยอด โอ้เดี๋ยวนอนไปหน่อยๆนี่นะ ผู้ใดว่าสิมาแข่งพ่อน่ะ นี่ผู้ใดว่าสิมาแข่ง สิถ่ายคลิปแข่งกันน่ะ ผู้ใด บ่ตื่นไปล่ะ
ยังได้คลิปนึงเหรอมั้ง
<laughs> ปาด ยอมแพ้ละซั่น
ป้ากันใช้ยอมแพ้บ่ได้เด้
ยอมยอมยอม
บ่ได้เด้เพิ่นได้คลิปหนึงแล้วเด้
ยอมแพ้ยอมแพ้ เอาปลาร้าไปใส่ไปตลาดติ
ยังไม่กลับ
อากาศยามเช้าครับ
ถูกหวยลาว
ใครถูกสะพ่อเพิ่นห้องอยู่เมื่อคืนถึกตัวไหนศูนย์ศูนย์บ่
บาทหนึ่ง
บ่บ่อยากเว้าเจ้าบ่ผู้ซื้อให้บาทเดียว
ฮะ
ได้มาเต็มเต็มมาศูนย์ศูนย์น่ะ
ได้มาแต่ไส
แม่ฮันนี่
ถึกจักบาทเกาะ
บาทเดียว
ห้าแดกดากเอ้ย
ตัวอื่นยี่สิบเบิร์ดยกเว้นตัวถือ
บ่อยากถามมัน
ห้องว่าสั่นถึกบาทเดียวนั่น
ตัวอื่นยี่สิบเบิร์ด
ก็เอ็กซ์ตัวซื้อยี่สิบเบิด ศูนย์ศูนย์ซื้อบาทเดียว
แม่น
ยันจะมือผมมีใจ
เอาจังซี่ ถ้าเป็นข่อยเนาะแม่นเขาบอกข่อยก็บ่ซื้อได้ศูนย์ศูนย์
โอ้ยอุ้ยบ่จับจับน้ำได้ก็ได้แต่ศูนย์ศูนย์สามศูน่ย์ศูนย์
แม มันออกห้าศูนย์ศูนย์เด้เนาะ
แม่นแม่นบ่
สองห้าศูนย์ศูนย์
โอ้ยดีใจจนว่ะ
เจ้าถือจักบาท
บาทเดียว
ผู้ใดถือสิบบาท
บ่ได้ถือก็เพิ่นน่ะซื้อให้เพิ่นบอกซื้อให้แล้วเด้อยี่สิบบาทเพิ่นว่า พอเอาศูนย์ศูนย์ก็เต้นดองๆโลดแล้วพอมาไปเบิ่งนี่นั่นบาทเดียวโอ้
ได้
ยบ่อยากบีบคอมัน
ได้จักบาทได้เก้าสิบบาท
ได้ร้อยเดียว
เบิร์ด
เอาเอาอีกซะเงินร้อยน่ะเอามาทำบุญต่อทุน
แม่นแม่นแม่น
บ่ต้องใช้เลย
คุมคุมครับตัวที่ซื้อ
เอาอีหลีไปเสียบไปนี่เลย เอาไปเสียบอันอีนี่เลยร้อยหนึ่งน่ะ
โอ้ยเดียวอ่ะ
เดี๋ยวมันสิมาเป็นหมื่นเป็นแสนบัดนี้
แม่นแม่นพอแม่น
ต่อทุน
ซื้อจักร้อยนี่ บ่เสียดายเด้อ
บ่แม่นหรอกเว้ยมันซื้อบ่ยากซ้ำ แม่นบ่ตัวละห้าสิบตัวละร้อยยังซื้อได้
เลข เลขมันบ่อั้นเนาะศูนย์ศูนย์ซื้อง่ายกะดอกคันซื้อนำเจ้ามือถูกทั้งล่างทั้งบนเนาะ
แม่น
ศูนย์ศูนย์สองห้าศูนย์ศูนย์
จะได้เนาะพ่อเอ้ย โอ้ยโอ้ยยี่สิบบาทก็หลายเฮาแล้วเด้ แม่นบ่ก็บ่แม่นมันสิหาได้ง่ายๆได้ตัวตรงๆเนี่ย เต้นรองๆรถ มันไปเปิดโทรศัพท์ แค่บาทเดียว
อันนี้อะไรหนอ
ทอดต้มจืดค่ะ ได้อยู่ล่ะ ต้มจืดมะระ
มื้อนี้คนสิมาหลายเด้อมื้อนี้
กินน่ะต้มน่ะแล้วแล้วพากันยังลง ยกออกไปหา
ผู้ใดสิสันแต่เช้าแท้
พ่อกันชัยนี่เหรอ
โอ้ข้อยสิกินกาแฟอยู่ นี่ข้อยพกกาแฟมาอยู่นี่
ตีนมันใหญ่
กาแฟ อันนั้น
โดน
ลดเบาหวานลดความดัน ป๊าด มื้อนี้ท้องฟ้ากำลังแจ้งครับ
โอ้ยดวงดวงนี่ติดคักเลย
แม่น โขงเจียมขึ้นแล้วมั้งนี่ ตะวันขึ้นที่โขงเจียม
วันนี้ว่าคนหนาว
นอนหลับฝันดีบ่
ดับสนิทเลยมื้อนี้
หลับตั้งแต่สี่ทุ่มตื่นขึ้นมาตีสี่นิดนิดแล้วก็บ่นอนเลย
ตื่นพวก
อุ่นอุ่น เนาะบ่ได้เปิดพัดลมเลยเดะ
บ่บ่หนาวเลย บ่หนาวเลยพ่อ
บ่ได้เปิดพัดลมเลย เทิงรถ
บ่ ขนาดอยู่ทางนอกก็ยังบ่หนาวเลยนี่ถอดเสื้อแขนยาวบ่ได้ถอดห่มผ้าพอดี
ผู้ใดมา โอ้ แขกคือมาแต่เช้าแท้
อ๋อเพิ่นนอนไปนอนรีสอร์ท
โอ้
เพิ่นนอนรีสอร์ท
ตลาดมาไปยังแม่นบ่
นั่งครับก็ที่ที่สองเพิ่นมา
ลูก อุ๋งอิ๋งก็สิฮอดประมาณหกโมงพู้น
น่าจะแจ้งประมาณหกโมง
หกโมง นี่ก็ตีห้าครึ่งละ
สี่ สี่ชั่วโมงกว่า
หก ห้าชั่วโมงกว่าพู้น
สามร้อยกิโลสามร้อย
สามร้อยยี่สิบแปดโล
พ่อเอก
แต่ว่าพ่อเอกแล่น
มันน่าจะ
ฟาดเก้าพู้นเดะ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ